สวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะ โอ้โหนะคะ เพิ่งมาครั้งแรกเลยนะคะทุกคน นางรำเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอให้ย่ามาก่อนนะคะตอนนี้ แอดมินนะคะทางนู้นก็ นี่จักรยาน พ่อฝั่งนู้นสปปลาวบ่ โอ้ก็อยู่ใกล้กันนี่เองเนาะ แกโทรมาทางไลน์เมื่อกี้นี่ โอ้
นางรำมายืนถ่ายรูปหมดแล้วน้ำตกแล้ว
ไม่ทันแต่ได้ ปักหมุดแล้วก็สบาย
ยืนที่เราทำขึ้นมาแล้ว
โอ้ดอกกุหลาบก็มีนะคะนี่
แม่ยืนนี่แม่ออฟไปยืนนี่เร็ว ถ่ายรูปไปเร็ว เดี๋ยวเราก็จะมารับถวายนะครับเตอร์ครับของคน เออเห็นวิวเห็นวิวมายืนตรงนี้เรา
ตอนนี้รอย่าก่อนเนาะ
ย่าถึงแล้ว
น้องพลอยล่ะถึงแล้วบ่ย่า
กำลังจอดอยู่
ย่ามาถึงแล้วบ่นาที
แม่นะครับ นี่ไอ้สี่ครับ ตามไม่ติดหรอ
เอาก็แนนแนนเอ็นสระเอ็น
แนนแอนแอนแอน นี่ครับคนคนนู้นกำลังแอปแบลอยู่ครับนี่ครับนี่แอปแบลอยู่ แอปแบลครับนี่ครับแอปแบลอยู่ ครับนางรำเรานะครับ มารับกันนะครับนี่ก็นางรำของเรา
โอ้น้องพลอยมาแล้วกับแม่แต่งตัวมาแล้ว
นี่ครับน้องพลอยมาแล้ว นางรำเรามารวมตัวตรงนี้พี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ลุงพันธุ์ก็กำลังฮอดใส่เขารู้ลุงพันธุ์ช้าแท้
อ๋อลุงพันธุ์ก็ยังไม่ถึงบอกคะ
แม่ใต้ฮอดแล้วเพื่อนว่า
อ๋อ
เดี๋ยวสิครับเราก็เดินทาง
นี่เขาก็จุดธูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่น่าจะเป็นองค์จำลองนะคะ
อ่า
นี่ ค่อยพอลืมเข็มกัด
เอ้า โอ้ อันนี้นางรำของเรานะคะ เป็นเกียรติมากนะที่ได้มารำถวายนะคะเนาะ
ใช่แล้วได้มารำถวายองค์ปู่
เพราะเราไม่เคยมารำถวายให้
องค์ปู่ศรีสัตตนคราช
องค์ปู่ศรีสัตตนคราชนะคะ
ใช่ครับผม
ศรีสัตตนาคราช
อันนี้น่าจะเป็นองค์จำลองเนาะนี่นาที
นะครับ
ฮะ
ครับเราก็
เขาแจกอย่าง
มาลำกันแก้บนกันนะครับนะ และทีก็ตื่นเต้นครับนะ ทุกคนก็ไม่เคยมากัน
ห
น้ำขึ้นออกให้รีบตักครับ ได้ครับ
โอ้แจกไข่ อ้าวนาที คนตั้งเยอะตั้งแยะเอาไปให้พ่อนิ่มนั่นน่ะ
เออมีโชคดิ
ว่าพ่อได้ไข่สองฟองแล้วนั่น
เออ
ไม่นึกว่าจะเอามาให้เราก็เลยไม่เห็นแกเอาเข้ามา
นี่คนที่เลย
เออ
เอ้า
อ๋ออยู่อยู่ดีอยู่ดีก็เดินเอามาให้พ่อบอก
เออนี่
อยู่เฉยๆก็เอามาป่อนใส่กระเป๋า
ฮะ
กี่ฟองอ่ะ
สอง
โอ้ไข่สองหน่วย
สองศูนย์
โอ้ยสองศูนย์
โอ้ ได้โชคแล้วพ่อเปา
นะครับอยู่ดีก็มีคนเอาไข่มาให้นะครับ
นึกว่าจะเอามาให้เราสันดอกเห็น
นึกว่าอะไร
เนาะ
แกถือมาเป็นถุงนะ
อืม
นึกแล้วแกก็เบ็ดไปทางนู้นเอ้า
แกก็ว่ามามาไหว้ปู่ป่ะแกว่า
เงาปู
อืม เราก็ไม่ได้พูดแล้วมาแกก็มาหย่อนลงเลย
โอ้
<laughs> โอ้
แสดงว่าพ่อเปาจะได้โชคแล้ว
คนตั้งเยอะตั้งแยะบ่
โอ้เรายืนอยู่กันเพียบ
แม่ก็เลยนึกว่ามาให้อ้อนี่แล้วเขาเห็นแกเดินมาเด่งๆแล้วไปพุ่นสันดอกโอ้
เพราะแต่แล้วย่า
ฮอดแล้ว
ฮะ
เอาย่ามาถึงแล้วบอก
คือไวแต่ พอคือทราบประมูล
แล้วเราเราลำถวายแล้วไปไหนต่อนาที
กินข้าว ไม่เป็นไรครับ กินข้าว ข้าวสวยไหม
ย่าที่ครั้งแล้วครั้งอีกมารอบก่อนมากับลุงโอ้ภูเขาทางเขาสวยกว่าเราเนาะ
รอบรอบก่อนนะย่ามาแล้วใช่ไหมอันแม่พีมาแล้วใช่บ่
มาแล้วครั้งหนึ่งมากับลุง
อ้าวเอาฝั่งเขานะทำไมงามเพชรนาที
ลุงก็เลยบอกว่า
ภูเขาน่ะ
บ้านเฮาบ่มีภูเขาบ่ซั่น
มีอยู่
เอ่อ
แต่เขามันเป็นลูกๆแบบนี้เนาะ
ย่าชีก็เลยบอกว่ามันมันบ่คือคือกัน
อ้าเหมือนในหนังเลย
อืม สวยเด้อภูเขาฝั่งเราอ่ะ
ภูเขาไม่ใช่ภูเรา
ภูเขาไม่ใช่ภูเราใช่
แมนของเขา
โอ้ยแม่น้ำ
นี่นะคะชมบรรยากาศค่ะอันนั้นเป็นฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะคะ เป็นตึกๆเหมือนกัน
ประเทศพื้นบ้าน เคย
อืมพ้นน้ำพ่นน้ำ
เคยเคยรำแต่อยู่ที่นู่นมามานี่รู้สึกเขินๆเนาะไม่ออฟ
เออแล้วเราจะ
คนเยอะแน่
เขินยังไงไม่รู้ <laughs> ว่าว่าเรารำที่นู่นมีแต่
คนหลายเด้อคนหลาย
เฮ้ย
คนของเรา
เด้อ
ห้าวกับสีส้มๆสักหน่อยแน่เฮ้ย
วัน วันนี้นะรับรองสะดุดแน่สะดุดเพราะอะไร
ใครลำผิดละเหยียบตีนไว้เด้อเด้อ
อ้าว
ข้างหน้าอย่าลืมเลยจ้าข้างหน้า
น่ะไม่ลืมล็อกแต่ข้างๆนี่ล่ะ
ไม่ลืม
เป่าก่อน
เดี๋ยวข้างหลังจะสะดุดนะ
จะสะดุด
นู่น
ใช่ โอ้โห
ไม่ได้
วันนี้
เออ
รู้สึกตื่นเต้นนะคะได้มารำถวาย
ใช่
องค์นะคะศรีสัตต นคราชนะคะ
น้ำนะ
โอ้ที่นี่ระดับนู่นไหนดารานู่นไหนเคยมารำถวายน่ะ
แดงปังๆเนาะ นั่นแหละเราถึงได้ดีใจได้มารำถวายครั้งแรกนี่
เนาะ โอ้
เราจะมาสร้างตำนานไปด้วยกันกกอก นางรำกกอกจะมารำที่นี่ไปด้วยกัน
ถ้าองค์ปู่พญานาคที่ไหนเราก็ไปรำทุกที่ใช่ไหมนาที
ไป ใช่ครับมีโชคที่ไปอีก
นี่แหละนาทีเพื่อนจะเป็นคนพาไป
เราลูกหลานสายปู่
รอบหน้า
ค่ะ
ใช่
ลูกหลานสายปู่
ไปไปหนองคายบ่
ฮะ
หนองคายมีอยู่แล้วเนาะ
มีของใครมีครับ
เดี๋ยวให้นาทีถูกรางวัลอีกก่อนรอบหน้าค่อยจัด
แมน แมน ตัดชุดใหญ่ครับนะ ถ่ายคลิปเขาให้พูดเขาไม่ได้ถ่ายถือแบบ
<laughs> เดี๋ยวรอย่ามาก่อนนะคะ ตอนนี้กับลุงไทยบ้านนอกนะคะ โอ้ ดอกกุหลาบเป็นช่อนะพ่อนี่ โอ้โห ความสูงนี่ก็น่ากลัวอยู่เด้อ
อันนี้บรีสอร์ทนะ
โรงแรม นี่ผมมานอนเนี่ย มานอนอยู่
โอ้นาทีนอนนี่เลยเหรอ
ใกล้มานอนแล้ว
อ๋อ
วิวสวย
เขาเอิ้นว่าหยังแลนด์มาร์กบ่นั่นน่ะ
แน่แล้ว
ภาษาอังกฤษน่ะ โอ้ สวยมากเลยเนาะ
โรงแรมแลนด์มาร์คนครพนม
โอ้ พ่นน้ำลงเลยข้างล่างก็มี
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถขอ
โอ
นะครับ
้
เดี๋ยวไปด้านหน้าจะสวย
ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายด้านหน้าเนาะ นาทีตอนนู้น
ใช่
ขนาดด้านหลังนะคะ อันนี้ นี่นะคะ เอฟ ซี ขอพร โอ้ บายสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน สวยงามมากเลย นี่เห็นพ่อไปยืนอยู่ตรงนี้ เขาก็ตกแต่งได้ดีมากเลยเนาะ อือหือ
สวัสดีครับ
โอ้ เราน่าจะไปรำอยู่ฝั่งนู้นเนาะ
สวัสดีครับพบกับ ช่องบ้านไร่ภูหลวงตอนนี้ก็เดินทางมาถึง
นี่นะคะ
นครพนม
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โรงแรมสวยนะครับ